ครับ บั้งไฟเลาไม้ครับ ราคา 100 เพียง
เป็นจังได๋ ฝนตกสิ
ลงแล้วเนาะ หางยังเหมือนอยู่ครับ เบรกนะ เบรกตั้งมาเบรก มีคนไหนพี่
กันจุดต่อเนื่องเนาะ เนาะช่างแบม
เป็นหยังล่ะ ลักษณะนี้
พร้อมแล้ว หางไว้ให้ เซียนหรั่งครับ
เซียนหรั่งก็มีนะครับ บั้งไฟหรั่ง
อ้าว พนักงาน
แบกเรื่อยๆ ช่วงนี้บั้งไฟกำลังเร่ง
ก็ยังมีควันอยู่เด้อ พี่น้องยกฟ้าขาว
เป็นบั้งไฟเลาไม้ครับ ของคันโทครับ บ้านกุดขอนแก่น บ่มีเลา PVC เป็นบั้งไฟนะครับ จุดขึ้นจับเวลาครับ แข่งขัน
ทีมงานศิลปินเลี้ยงหมูครับ นี่ถือว่าเบาได้อยู่
นี่ช่างครับ ช่างแบม ถ้าดูงานครับ
นี่ครับพี่น้อง ฝากเท้าได้นะ ฝากได้ ก็ยังได้อยู่ตรงนี้ เอาผสมสี เอาเปลี่ยน โอ้ย เปลี่ยน เปลี่ยนท่าได้ เด้อนะ เด้อ เด้อนะ เด้อ เด้อนะ เด้อ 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 ศิลปินหมู 120 วินาที เปลี่ยนท่าแท้
ราคา 100 เพียงๆ นะครับ เพิ่นเล่นกันอยู่นี่ครับ
นะครับ 120 ตัว 120 นี่แหละ นำกันนี่แหละนะครับ
เอาพร้อมแล้ว ลงจากฐานจุดเลยพี่ ขอความกรุณานิดนึงครับ ให้ทีมงาน เอื้อยปุ๊กปิ๊ก น้องปลายฟ้าครับ โชคดี เอื้อยปุ๊กปิ๊ก
เป็นรถไฟนะ
ผู้ที่ได้ 108 เจ้าภาพดีนะ
115 วินาที
ปลายฟ้า การที่สุดมาแล้ว ตอนนี้กำลังไหลทางด้านซ้าย กลุ่มควันนะพี่น้อง ไหลเข้ากลุ่มควันอีกนิดนึง
มียอดมีข้อคือกันนะครับ บั้งไฟเลาไม้ เก่งนะครับ บั้งไฟแถวนี้
ความเบาความนิ่งจะเป็นยังไงบ้าง รอสักครู่นะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในกลุ่มควันอยู่
มันนับทุนนับกำไร
อยู่ในกลุ่มควัน
นะครับ
ยังเหี่ยวตัวจะของอยู่
พี่น้องคนยัง พี่น้องคนไหนครับ อยู่นี่
ศิลปินเลี้ยงหมู 120 ลงด้วย
120 นาทีเด้อ ศิลปินเลี้ยงหมู
บ่ไหลนะครับ บางทียังไหลนะครับ หางเสียบเนี่ย เสียบท่าเดียว ท่าเดียวครับ
110 วินาที
เออ เจ้าครับ เจ้า เจ้า ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ